เทคนิคการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ วันนี้มาแชร์ให้ฟัง ในส่วนตัวของตัวเองที่ทำได้ดีที่สุดเกี่ยวกับการใช้กฎแรงดึงดูดคือเรื่องของอาหารการกิน สัตว์เลี้ยงและความรู้สึกนะคะ อืม แชร์แบบนี้ว่าในส่วนตัวเวลาจะอยากจะกินอะไรหรืออยากจะทานอะไรอะมันจะรู้สึกถึงเรื่องนั้นบ่อย แวบเข้ามาว่าวันนี้อยากกินข้าวเหนียวหน้าปลานะ ข้าวเหนียวหน้าปลาแบบมันอร่อยอะมันหอมมันหวานหน้าปลามันกินเข้าไปเคี้ยวแล้วรู้สึกยังไงนะคะเราก็ลืมเรื่องนั้นไปเลยไม่ได้รู้สึกอะไรก็คือได้กินก็ได้กินไม่ได้กินเดี๋ยววันหน้าเราไปซื้อเอาแล้วสักพักก็จะมีคนนำข้าวเหนียวหน้าปลาหรือนำสิ่งที่เราอยากได้มาให้เพราะฉะนั้นจริงๆไม่ได้มีเทคนิคอะไรตายตัวขั้นตอนการใช้เทคอ่าขั้นตอนการใช้กฎแรงดึงดูดมีอยู่สามข้อข้อที่หนึ่งคือการขอเราไม่ได้รู้สึกว่าการขอคือการที่ต้องไปสวดมนต์ไหว้พระไปการไปอะไรหรือเป็นการเขียนรายละเอียดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่การขอจริงๆคือการที่เราชัดเจนว่าเราอยากได้สิ่งนั้นเรารู้สึกดีๆกับสิ่งนั้นเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เวลาเราเจอเวลาเราได้สัมผัสแล้วมันคือความสุขมันคือความแบบอิ่มเอิบใจที่เราได้นะคะ อย่างที่สองเนี่ยพอการขอคือการที่เราเชื่อ มันมีความเชื่อคือเราไม่ได้อะไรสงสัยไม่ได้รู้สึกว่าถ้าไม่ได้แล้วจะแบบชีวิตจะขัดสนดิ้นรนคือได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่รู้สึกว่าโอ้พอได้กินแล้วมันจะรู้สึกแบบอืมฟินขนาดนี้เลยนะคะแบบกินเข้าไปแล้วเรารู้สึกแบบว่าอืมอร่อยมันอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างที่สามนะคะก็คือการรับการรับคือการทำให้ตัวเองอยู่ในบรรยากาศที่มันสบายใจมีความสุขเมื่อก่อนเคยพยายามไปขอบคุณสิ่งที่มีอยู่เพราะเทคนิคเขาบอกว่าถ้าเราอยากได้อะไรเราต้องไปขอบคุณสิ่งที่มีอยู่แต่เราไม่ได้รู้สึกจริงๆมันเป็นการแค่รู้สึกว่าไปขอบคุณเพื่อให้ได้ในสิ่งที่อยากได้มันเหมือนการสร้างมันเหมือนการ เมก มันเหมือนการสร้างภาพขึ้นมาแต่ณวันหนึ่งอะค่ะที่เราปล่อยวางเรื่องนั้นไปละ surrender กับมันไม่ได้รู้สึกว่าต้องได้ไม่ได้แต่เรารู้สึกว่าเออวันนี้เรามีอันนี้กินอยู่ก็โอเคมันก็อร่อยนะมีคนซื้อมาให้มันก็อร่อยแล้วก็เรากินมันแล้วเราก็รู้สึกว่าเออได้กินอันนี้ก็ดีแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันจะมาของมันเองค่ะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เราอะมันเป็นเรื่องของการฝึกฝนได้มันไม่ได้มีเทคนิคตายตัวว่าถ้าเราทำแบบนั้นแบบนี้แล้วมันจะได้ค่ะเราต้องอยู่ในบริบทที่เราสบายใจเชื่อมั่นความเชื่อมั่นเป็นเรื่องที่หลอกจิตใต้สำนึกและสร้างขึ้นมาได้แต่มันไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วเสร็จมันคือการฝึกบ่อยๆอยู่กับบริบทที่ดีๆการเห็นภาพสิ่งนั้นบ่อยๆการรู้สึกดีๆกับสิ่งนั้นการรู้สึกดีๆกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่การรู้สึกขอบคุณตัวเองขอบคุณทุกอย่างที่มีอยู่และขอบคุณสิ่งที่ได้รับมาค่ะเรื่อยๆบ่อยๆซ้ำๆเดี๋ยวเราจะเก่งขึ้นเองนะคะ